ค่ะวันนี้ Ladda พามาทัวร์ที่เขาตะเกียบนะคะ เขาตะเกียบหัวหินนะคะ เห็นไหมคะจะมี ลมมีวันนี้ลมแรงอีกแล้วค่ะ มีภูเขาคือวัดตรงนี้เป็นวัดเขาตะเกียบนะคะวัดเขาตะเกียบแล้วก็ มี ทะเลทะเลสวยงามมากนะคะเห็นไหมคะ สวยงาม ค่ะ มีวิวที่สวยงามมากนะคะดูค่ะ แต่คนเงียบค่ะวันนี้วันนี้ไม่มีลอยกระทงทะเลมันจะลอยไม่ได้เพราะว่าน้ำจะซัดเข้ามาเพราะฉะนั้นลอยกระทงออกไปไม่ได้ก็จะให้ก็จะกลับพาไปชมที่เดิมที่ลอยเมื่อกี้นะคะเดี๋ยววันนี้ก็เอาชมบีชไปก่อนเขาตะเกียบนะคะเดี๋ยวจะให้ชมวิวสวยๆนะคะ อีกที่ Hvordan kan sitte
Der oppe.
Du må ringe เขาตะเกียบนะคะ หัวหินค่ะอากาศดีมากยี่สิบเจ็ดองศานะคะวันนี้เราจะทานอาหารเย็นกันที่นี่นะคะ ร้านอาหารอยู่บนเขาเห็นไหมคะ ร้านอาหารอยู่โน่นวิวดีมากค่ะ เขาตะเกียบ เห็นไหมคะ เขาตะเกียบนะคะ หัวหินจะมองเห็นอยู่โน่น เห็นไหมคะ วิวที่นี่สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ โน่นอ่าหาด หัวหินหาดกลางจะอยู่ตรงโน้นค่ะ จะมองเห็นลิบๆอยู่โน่นนะคะ วันนี้ลมแรงค่ะวันนี้เรามาช้าไปนิดนึงก็เลย อ่า แบบคนหมดแล้ว ปกติจะมีคนนั่งอยู่ริมหาดนี่นะคะอันนี้เป็นโรงแรมเขา โรงแรมติดบีชเลยติดทะเลเลยนะคะ นี่ร้านอาหาร ติดทะเลเลยเขาตะเกียบ ร้านอาหารจะเยอะค่ะติดติดติดมาเป็นแนวเป็นแถววิวดีมากเลยนะคะ วิวดีมากเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งบนร้านอาหารตรงโน้นค่ะบนเขาตะเกียบเลย เห็นไหมคะมีร้านอาหารด้วยมีพระด้วยนะคะ เห็นไหมคะ วิวสวยงามมากนะคะดู ดูค่ะ ร้านอาหารจะวิวสวยมากนะคะ ที่เขาตะเกียบนะคะ ร้านที่อยู่ วิวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ น้ำทะเล ลมแรงค่ะ หนาวแหละ ชื่อร้านเขาตะเกียบเลยนะคะ นี่ภูเขาก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ร้านเขาตะเกียบนะคะ ร้านอาหารให้ชมวิวสวยงามมากนะคะ ต้องต้องเดินขึ้นบันไดไปนะคะ ลมหนาว
บ้านเราก็วิวสวยเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะโอ้โหเห็นแล้วว่ารายการอาหาร นะคะ วิวสวยมากนะคะ เห็นไหมคะสวัสดีค่ะ อุ้ยวิวสวยมากเห็นไหมคะพระองค์ใหญ่มากเลย อืมเขาตะเกียบนะคะ อืม ดูค่ะวิวสวยงามมากเลยอะ วิวสวยมากนะคะ ตรงนี้ก็อะไร มีศาลเจ้าด้วยนะสาธุสาธุค่ะมีศาลเจ้าด้วย พวกชาวเรือเขาทำไว้แน่ๆนู่นหัวหินอยู่ตรงโน้นค่ะมองเห็นอยู่ตรงโน้น ชะอำอยู่โน่นแล้วก็ชะอำแล้วก็หัวหินแล้วก็มาเขาตะเกียบนะคะ ทะเลอากาศดีค่ะอากาศดีมาก แกจะแกจะสั่งเลยนะมามารับออเดอร์เลย เห็นไหมคะร้านอาหารชื่อเขาตะเกียบนะคะ แล้วก็วิวดีมาก เออของแกเอาปาปายาสลัดใช่ไหมแล้วก็นี่เอาอะไรนะมะขาม กุ้งมะขามกุ้งราดซอสมะขามจะเห็นไหมคะเราจะ
Yeah, spicy.
<laughs> แกกินได้แฟนสั่งอาหาร อาหารร้านนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ชื่อร้านอะไรนะ ชื่อร้านอะไรคะ อ๋อ Monkey Mountain ค่ะชื่อร้านเขานี่ชื่อร้านอยู่นี่ นี่ค่ะ บ้านแล้วยายฮานั่นแหละวัน เยียนวันเออ ยายวิวฮาฝาดีข้าวจานหนึ่งด้วยค่ะ ข้าวเปล่าจานหนึ่ง นี่ค่ะร้านอาหาร น้ำเปล่าขวดนึง น้ำแข็งน้อยๆแหละเพราะว่าไม่ค่อยสบายอยู่ นี่ค่ะนี่นะคะร้านอาหารชื่อ Monkey Mountain นะคะ Restaurant นะคะจะอยู่ข้างหลังของ หลังของเขาตะเกียบที่จะที่จะ มีเรือไป ไปพัทยานะคะนี่อยู่ข้างหลังก็คือเขาตะเกียบมันจะมีวนอ้อมๆไปนะคะ วิวดีมากเลยค่ะสวยงามมากนะคะ นี่เห็นเขานี่ค่ะเขาอันนี้เป็นด้านหลังของเขา เดี๋ยวไปดูพาไปชมพระองค์ใหญ่ นี่ค่ะ ข้างบนนี้จะมีหลวงพ่อนะคะปางห้ามญาตินะคะ องค์ใหญ่มากนะคะสูงมากเลยค่ะสูงเกือบเท่าภูเขาเลยค่ะ เห็นไหมคะสาธุนะคะ ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ใครดูคลิปนี้ก็รวยๆไปด้วยกันนะคะ ไปได้ทานอาหารด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ขอให้ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะ นี่ ดูค่ะ โอ้โห นี่เป็นข้างหลังเขาตะเกียบนะคะ ดูค่ะ ท่านสูงมากสูงเท่ากับภูเขาเลยค่ะ เป็นจุดชมชมวิวที่สวยที่หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก
ใครทราบข้อมูลก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ร้านอาหารวิวดีมากเลยค่ะ วิวสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนอีกนิดนึง ได้ชมทั้งวิวได้ไหว้พระด้วยนะคะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ โอ้โห ขออนุญาตนะคะ สวัสดีนะคะ ก็วิวคล้ายๆกันนะคะ เห็นไหมคะ จะเห็นวิวของ หัวหินชัดเจนหัวหินแล้วก็มาเขาตะเกียบนะคะ ไอ้โน่นก็ที่มองเห็นลิบๆอยู่โน่นคืออ่าชะอำค่ะ ชะอำ ชะอำแล้วก็วนมาหัวหินนะคะ หัวหินแล้วก็เป็นเขาตะเกียบค่ะ จะไม่ไกลกันนะคะ เบียร์เอาเบียร์มา ดูค่ะ บรรยากาศสวยงามมากนะคะ ดูค่ะ วิวสวยงามมากที่นี่เขาตะเกียบลาเฮเตอร์ลิทลอง ลาเฮเตอร์
Monkey, monkey.
Monkey Mountain Monkey Mountain Restaurant ค่ะ นี่ค่ะ นี่ดูวิวให้ชมวิวนะคะ วิวสวยงามนะคะ นี่คือ แกทานส้มตำนะคะ วันนี้ฝรั่งทานส้มตำค่ะ ส้มตำไทยค่ะ แล้ว spicy นะ you more forsiktig เนี่ย chili chili og tomat sammen ทานส้มตำ บรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวนี่ก็สั่งไอ้นั่นไปกุ้งมะขามนะคะ อันนี้คือกุ้งราดซอสมะขามนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ ห้าตัวนี่โอ้โห อร่อยเลยค่ะ กินกับข้าวก็พอ อ่ะอ่ะอ่ะ นี่สมาเกะ นี่ค่ะกุ้งราดซอสมะขาม วิวสวยงามมากนะคะ วิวสวยงามมาก เห็นไหมคะ มาช้าไปนิดนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ริม อ่า ริมเขาตะเกียบนะคะ ร้านอาหารเขาตะเกียบค่ะ ดูค่ะ กุ้ง อันนี้คือกุ้งมะขามนะคะ กุ้งมะขามอร่อยมากนะคะ กุ้งมะขามนั่งทานอยู่ริมวิว นั่งทานอยู่ริมทะเลนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ เขาตะเกียบค่ะ หัวหินค่ะ เขาตะเกียบหัวหินนะคะ เห็นวิวไหมคะ สวยงามค่ะ สวยงาม มานั่งทานอาหารเย็นริมทะเลกันนะคะ กุ้งมะขามอร่อยมากค่ะ กุ้งมะขามส้มตำลุงก็หมดไปแล้ว ลุงทานส้มตำกุ้งมะขามค่ะ กุ้งมะขาม กุ้งมะขามอร่อยมากค่ะ อร่อยมากตัวใหญ่มาก นะ อร่อยมากค่ะ วันนี้พระจันทร์เต็มดวงนะคะ พระจันทร์เต็มดวงเพราะว่ามีการลอยกระทงนะคะ พระจันทร์เต็มดวงเห็นไหมคะนุ่นพระจันทร์อยู่เหนือทะเล นะคะ ตอนนี้ทะเลมืดแล้ว เห็นไฟลิบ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 มา เป็นแนวมานั่นน่ะ ตรงที่เห็นชัด เอาลูกเลยลูกเลย อะไรลูกขายอะไรกัน
ปลากรอบอร่อยอร่อย
ประกอบอีกแล้ว กี่บาทลูก
ละร้อยเลย
ร้อยหนึ่งเลยเหรอ เอาเด็กมาขายของก็ช่วยซื้อหน่อยนะ ร้อยหนึ่งนี่ขายปลากรอบก็ช่วยเด็กซื้อไปเดี๋ยวนะ ดูห้าหึ่นเลย ดูหึ่นเลย
Hva skal du ha?
นี่เดี๋ยวเปอร์หัน ช่วยเด็กซื้อของค่ะ เออ เห็นไหมคะวิวสวยนะคะวิวสวยค่ะ ร้านอาหารชื่ออะไรนะมังกี้อะไรนะ มังกี้อะไรนะ ชื่อร้านอะไรลืมอีกแล้ว
มังกี้เมาน์เท่นค่ะ
อร่อยมากค่ะกุ้งมะขาม อร่อยมากตัวใหญ่มาก อร่อยอร่อยค่ะ พระจันทร์เต็มดวงนะคะสวยค่ะสวย นี่ศาลเจ้าที่เขานับถือกันนะคะ ดูค่ะเห็นไหมวิวสวยนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ Where you come from? Where you come from?
Luxembourg.
Luxembourg.
You make video?
Yeah.
No. Cannot.
Maybe ได้ทันทันนิดทันแคนก็แคน Luxembourg.
Yes.
ดีคอมมาฟานอละเกะ
From Norway.
นอมฟอร์ Norway.
Norway.
Yeah. เด็กลาเกมูฟวี่ยายอายูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
Ah.
เนี่ยปีนวิวเห็นไหม เป็นปีนเนี่ย
Oh.
นี่ค่ะ เป็นโบราณโบราณนะคะ หนังตะลุงนะคะ หนังตะลุง หนังตะลุงเขาแก้บนค่ะ แก้บนของหลวงอ่าตรงนี้ค่ะ แก้บนของศาลเจ้าตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยเห็นนะคะ จะไม่ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ถ่ายได้เลยครับ
ค่ะเห็นไหมคะ นี่เขาแก้บนใช่ไหมคะ ก็ชื่อศาลเจ้าอะไรตรงนี้
ศาลเจ้าพ่อเขาตะเกียบครับ
ศาลเจ้าพ่อเขาตะเกียบนะคะ
เอ่อ
นี่ค่ะนี่เขาแก้บนด้วยกัน
ต่อไปก็อะไรนะ อะไรพระเด็จเตีย
นี่ของแก้บนเต็มเลยนะคะ เสด็จเตี่ย
เอ่อหลวงพ่อกรมหลวง
อ๋อกรมหลวงชุมพรตรงนี้เหรอคะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ครับนะครับหน้าศาลา
แล้วแล้วมีมีรูปท่านตรงนั้นไหมมีมี
ใช่ใช่ครับนั่นนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็
ขอขึ้นไปไหว้ท่านนะ
เอ่อเจ้าพ่อเกาะสิงโตครับ
เจ้าพ่อเกาะสิงโตด้วยนะคะ เห็นไหมคะนี่
สามภาค
นะคะ แก้บนด้วย
มาทุกปี
อ๋อ ตรงนี้เป็นกรมหลวงชุมพรอยู่ด้วยนะคะศาลเจ้าตรงนี้ค่ะ คือพวกพี่ๆเขาขอแล้วก็ได้สม สมอ่าสมไอ้ปรารถนาของเขานะคะ ก็เลยต้องแก้บนนะคะ เขาแก้บนทุกปีค่ะ เห็นไหมคะ มีหนังตะลุงซึ่งเป็นหนังตะลุงโบราณนะคะ ลูกพ่อป่วนชัยนาทนี่มาจากชัยนาทค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ บอกว่าได้เจออะไรแปลกๆค่ะวันนี้ แต่ยังไม่ทันแสดงนะคะ ก็ต้องแก้บนให้เสร็จก่อนนะคะ อุ้ย <laughs> จุด เห็นไหมคะ เด็กๆเล่นพลุนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาทานอาหารที่เขาตะเกียบนะคะ อาหารอร่อยมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ Ladda pa tour ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จ้ะ บ๊ายบายนะคะ วิวสวยๆกลางคืนค่ะ